ค่ะมื้อนี้นี่สิพามา ตำป่าปูนาดองเด้อค่ะมีพี่ๆเพิ่นว่าตำน้องหนิงตำแบบใดได้น้ำได้หลายหนิงสิพามาตำเด้อค่ะ มาลงมือตำกันเลยค่ะ พริกกระเทียมค่ะพี่น้อง นี่จะเป็นมะเขือเทศเนาะค่ะมะเขือเทศ ขนมจีนค่ะพี่น้องขนมจีนกับหน่อไม้ฝรั่งที่หนิงเตรียมไว้ นี่ค่ะ พระเอก ปูดองกับหน่อไม้ ลงมือกันเลยค่ะ โขลกพริกกับกระเทียมนังสีโขลกพ่อหยาบๆจังสีเด้อค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง หนึ่ง สอง บ่ต้องย่านเข้มเด้อค่ะ สามทัพพีใส่ไปเลยค่ะ สูตรนี้ตายตัวค่ะพี่น้อง น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนค่ะ ผงนัวค่ะพี่น้อง ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ บีบบักนาวค่ะพี่น้อง บักนาวนั่นสิใส่ บีบใส่ลงไปนี่หน่วยหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องใส่ใส่เพิ่นลงไปก็สิใส่เป็นชิ้นๆจังสีลงไปนำเด้อค่ะ จากนั้นแล้วเราก็มายั่วเลยค่ะพี่น้อง เราก็ชิมเบิ่งเนาะค่ะจะได้รสชาติตามที่เราต้องการ มันก็จะออกรส เปรี้ยวหวาน นัวๆเนาะค่ะแซ่บค่ะพี่น้อง พอแล้วเราก็ใส่ เส้นมะละกอลงไปค่ะ ขนมจีน หน่อไม้ฝรั่งค่ะเทลงไปเลย หน่อไม้ต้ม ปูนาดอง น้ำปูค่ะ ยั่วเบาๆเนาะค่ะ ใส่เม็ดกระถินลงไป ไปเด้อค่ะเด้อแซ่บๆน้ำหนิงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหนิงมาพาแซ่บมาแล้วค่ะ มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ตำป่าปูนาดอง วันนี้เมนูคุณพี่เชียนแนะนำมา <laughs> มาเด้อค่ะเด้อตำป่าน้ำตำนัวๆน้ำตำหลายๆค่ะพี่น้องมื้อนี้หนิงใส่วิธีตำลงไปเด้อค่ะป้าพี่
มามาเลยครับ
กินเลย ผักมื้อนี้ได้ผักกระเฉดกับผักกาดเนาะค่ะมะระขี้นกแล้วก็แคบหมูป่ะ
มามาครับ
ปูนาดองหอมๆเอาปูก่อนโหลดค่ะอันดับแรก อืม กินยากแน่แต่ว่ากระแซบเนาะค่ะ <laughs> วันนี้ลืมตัดเส้น ไม่ได้ตัดนะตั้งใจเอามาม้วนเนี่ย ตั้งใจเอามาม้วนแบบนี้เนี่ย <laughs> พี่ต้องหัดม้วนเส้นแล้วใช่ปะ อ้าว ปูดอง เสียงรถไอติมมากค่ะพี่น้อง ตำป่าก็จะรกๆหน่อยนะ <laughs> ปูอย่างไรพี่ เสียงดีดเข้าตาน้องเด้อ อืม มาน้ำกันนี้อย่าฝ่าแวะ เดี๋ยวที่มือนะ
จิ้มมือ
อืม อืม ปูที่คนนึงกินนี่บ่ค่อยเข้มเนาะค่ะ เนื้อหวานหอมกำลังดีเนาะ
ดูมันเยอะแต่อร่อย
อืม ไม่ได้เอาข้าวเหนียวมาจ้ำมันปูเนาะ
มันหยองเลย
อืม ตำย่างคือหกแท้ไม่น่าละเขาถึงได้ตั้งชื่อว่าตำป่านะพี่เนาะ <laughs> อายเพิ่นก็แนวนี้เนาะค่ะพี่น้อง บ่ค่อยปากบ่ค่อยเว้า จักแซ่บบ่แซ่บว่าแต่เมียพาเฮ็ดกิน <laughs> ง่ายอยู่ง่ายค่ะ ชีวิตประจำวันก็เพิ่นก็บ่ค่อยเว้าจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง คนไม่พูดก็ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะ <laughs> อืม ขนาดเข้ามากินในบ้านแล้วเนี่ยถ้าข้างนอกจะขนาดไหนเนาะ กินปูเอามาดองมันต้องเป็นปูตัว ขนาดกลางๆเนาะ จะกินง่าย
ปูมันแข็งไปหน่อยนะ
อืม ต้องเป็นปูไซส์กลางๆกระดูกไม่แข็งมาก
น้ำเยอะนี่เนาะ
ใช่
นึกถึงข้าวเหนียวเลย
อืมข้าวเหนียวจิ้มเนาะ
เนาะ ใช่
หลังไมค์ <laughs> ไปเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้แซ่บคือเก่าค่ะตำป่าปูนาดองนี่ใส่วิธีทำลงไปถ้าปรุงประมาณนี้บ่ต้องย้านเพิ่นสิเค็มเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าโดนน้ำตาลโดนมะนาวเข้าไปก็จะนัวๆพอดีแต่ว่าถ้าตำเป็นปูนาก็ให้จางๆหน่อยเพราะว่าโดนปูเข้าไปเดี๋ยวจะเค็มเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้นี่ก็ได้เป็นตำป่าปูนาดองมาฝากพี่ฝากน้องกินเมนูตำๆกินได้บ่เบื่อคนกินบ่เบื่อคนเบิ่งอย่าฟ้าวเบื่อเด้อค่ะ
มันจะเค็ม
<laughs> ค่ะไปเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะนิ่งก็ขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้นิ่งได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ